น้ำดื่มช้าง ช่วงนี้ว้าวแหวนแหวนขอเอาใจแฟนเพลงที่รอชมคอนเสิร์ตชรินโชว์อภิมหาอมตะแห่งบทเพลง กับบรรยากาศงานแถลงข่าว ซึ่งขอบอกว่าอบอุ่นอบ ก็ยังขนบทเพลงเพราะๆมาเอาใจแฟนเพลง รวมทั้งควงแขนแขกรับเชิญ มาโชว์พลังเสียงให้ได้ฟังกัน ก่อนจะถึงคอนเสิร์ตจริงอีกด้วยนะคะ
ขออนุญาตเรียกนางหาเหมือนที่แฟนเพลง
และนอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งศิลปินแห่งชาตินางหงาคาราวาน ที่มาร่วม duet ในคอนเสิร์ต ซึ่งในงานแถลงข่าวนางหงาของเราก็ยังแอบมีนอกสคริปต์ให้คุณตาชรินเซอร์ไพรส์อีกด้วยล่ะค่ะ
ชอบเอ๊ะนี่เราแก่ขึ้นแล้วเหรอเนี่ย ที่จริงเรานอกเรื่องนิดหน่อยก็ได้ ผมหากินกับเพลงเรือนแพมานาน
กระแส รินระงมกลมพริ้วมา กล่อมภาษา ดังว่าดนตรี
ในความรัก และความชื่นชั่ววันและคืนเช่นนี้
กลิ่นดอกไม้ รันจวนยังอบอวนยวนยี สุดที่จะพรรณนา
โอ้สวรรค์
โอ้โห แหวนฟังแล้วปลื้มแทนคุณตาเลยนะคะ ก็เพลงเรือนแพเวอร์ชัน duet ระหว่างนางหงากับคุณตาเนี่ย ไม่มีในคอนเสิร์ต เรียกว่า Exclusive เฉพาะในงานแถลงข่าว และรายการว้าวแหวนเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม
ติดตามชมให้ได้นะครับ ว้าวแหวนแหวน ปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ
เพื่อเธอ 9,999 ดอกอุ้ยตายปกติสาวร้องได้
9,999 ดอก บ่งบอกความจริงที่ยิ่งใหญ่ก็ไปสืบหาว่าเฮ้ยใครเขาร้องบทเพลงนี้แล้วเราชอบเหลือเกินหากดวงใจฉันมีปีกบินเหินลอยไม่กินและดังฟังแล้วบอกว่าเพลงนี้เพราะมากเอาเข้ามาเลยอื่นเพ็ญ
ที่ยิ่งใหญ่ เพราะความ
สวยเย็นเห็นอารามเขาเป็นคนร้องเพลงเพลงที่เพราะที่สุด
เป็นเจ้าของบทเพลงนี้นั่นเองที่หลายๆคนคุ้นกัน เกือบ30เพลงคุณตาเอาปอดมาจากไหนร้องได้ยังไงเรา
คือวิ่งแล้วก็โหนต้นไม้
ฮะโหนในบ้านเนี่ยเหรอคะ
นี่ไงต้นมะม่วงต้นนี้
เดี๋ยวมันหักลงมาคุณตา